จากการขยายตัวของเศรษฐกิจในปัจจุบัน ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของการลงทุนด้านการค้าอันดับต้นของทวีปเอเชีย ทำให้ผู้ลงทุนจากประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เช่น สหรัฐอเมริกา ทวีปยุโรป หรือแม้กระทั่งทวีปเอเชีย เช่น ประเทศญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน เกาหลี ต่างนำเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลเข้ามาลงทุนในประเทศไทย การนำเข้าและส่งออกคือปัจจัยหลักที่สำคัญด้านเศรษฐกิจและเป็นนกลไกอย่างหนึ่งที่สามารถจะเป็นแรงขับเคลื่อนภาคีด้านอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์ การเกษตรกรรมของเศรษฐกิจไทยให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น กว่า สี่สิบ ปี บริษัท lertloymetalsheet จำกัด ได้ดำเนินการและขยายกิจการโดยมีพนักงานมากกว่า สามร้อย คน เป็นบุคลากรที่ได้ทำการผลิตหลังคาเมทัลชีทและหลังคาโค้งไร้โครงสร้าง เมทัลเด็ก แอล แอล สิบเด็ก ซึ่งดำเนินการผลิตโดยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ผลิตงานเกี่ยวกับงานตกแต่งเครื่องครัวสแตนเลส อลูมิเนียม คอมโพสิต แผงบังแดด และแผ่นโพลีคาร์บอเนต โรงงานสามพราน ผลิตหลังคาเมทัลชีท หลังคาโค้งไร้โครงสร้าง โครงหลังคาเหล็ก เมทัลเด็ก แอล แอล สิบเด็ก รางน้ำฝน ลูกหมุนระบายอากาศ ฉนวนกันความร้อนทุกชนิด และงานระบบปรับอากาศ Global Flex รวมทั้งรับม้วน และเป็นศูนย์คอยเซ็นเตอร์ โรงงานนครอินทร์ถนนพระรามห้า เป็นโรงรีดลอน หลังคาสำหรับงานเร่งด่วน ก่อนที่บริษัทจะเป็นที่รู้จักในตลาดเมืองไทย โดยเริ่มต้นจากรางน้ำฝน ลูกหมุนระบายอากาศ สแตนเลส จนมาที่หลังคาเมทัลชีท และ product ต่างๆ เป็นที่ยอมรับกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของบริษัท โดยทางบริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญ มาตรฐานการผลิตหลังคาเมทัลชีทและหลังคาไร้โครงสร้าง โดยทางบริษัทได้วัตถุดิบ คอยจากบริษัทบลูสโคปสตีลจำกัด บริษัทกรุงเทพผลิตเหล็กจำกัด และบริษัทไทนอกสตีลจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในท้องตลาด ทำให้เป็นหนึ่งทางเลือกที่สำคัญสำหรับลูกค้าในการให้คำปรึกษา และให้บริการทางด้านการออกแบบโครงสร้าง พร้อมการติดตั้งหลังคาเมทัลชีทแบบครบวงจร ในปัจจุบันทางบริษัทสามารถผลิตรูปลอนหลังคาได้มากกว่า ยี่สิบ รูปลอน เพื่อรองรับและตอบสนองความต้องการของสถาปนิกผู้ออกแบบในด้านต่างๆ ทางภาคอุตสาหกรรม เช่น หลังคาโรงงาน หลังคาห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม ลานจอดรถ งานที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่ ศูนย์กีฬาในร่ม ด่านเก็บเงิน งานเขื่อน ศูนย์ค้าขายและกระจายผลิตผลทางการเกษตร นอกจากนี้เรายังมี Louver Flashing Spander Wall ทางบริษัทยังรับพ่น พี ยู Foam Ceramic Coating นอกสถานที่ พร้อมยังให้บริการ Re-Roof Double Roof ของอาคารเก่า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ คือ Metal Deck แอล แอล Zip Deck เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัท โดยมีทีมงานมากด้วยประสบการณ์ เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทางบริษัทมีนโยบาย โดยเปิดศูนย์ให้ความรู้ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของบริษัท ให้กับสถาบันและหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมจะขยายกิจการไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศลาว กัมพูชา และพม่า จากการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง บริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญ โดยได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เลขที่ มอก หนึ่งหนึ่งสองแปดทับสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยผ่านระบบ Safety Wood Site หกแสน ชั่วโมง อยู่ใต้การตรวจสอบของบริษัท เอส จี เอส Thailand Limited System and Service Certification พนักงานติดตั้งของบริษัททุกคนต้องผ่านการอบรมมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ภายใต้นโยบาย มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และการบริการที่รวดเร็ว เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน